ว่านะครับจะเสียเงินน้อยหรือเสียเงินมากถ้าเสียเงินน้อยเดี๋ยวแก้ให้เลยแต่เสียเงินมาก
เออเออ
3,500 4,500 เช็คปั๊มแต่ว่าเขาอยากเสียเงินน้อยก่อน
เอาอย่าเสียเงินน้อยก่อนอ่ะ
อยากเสียเงินน้อยก่อนอ่ะมาดู
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ
คือ นี้เป็นเก็บความรู้เลยนะดูแล้วจำไว้ด้วยนะคันนี้เป็นมาสด้านะครับมาสด้ากับฟอร์ดเขาจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ปั๊มโซล่าเขาเนี่ยไอ้น็อตตัวนี้น็อตน้ำมันเข้าเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวลองชี้ดูเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยหรือตัวนี้นี่เองเนี่ย มันจะมี กรองอยู่ เห็นไหมกรองเขาตันเห็นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าเป็นรถ กรองโซล่าไม่ค่อยเปลี่ยนหรือใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ถอดอันนี้ออกหรือไปเป่าก็ได้หรือถอดทิ้งเลยก็ได้เพราะว่ายังไงมันจะมีกรองสองชั้นอยู่แล้ว
อืม
อ่ะ
อืม
เร่งไม่ขึ้นใช่ไหมอ่ะทางลิ้นใส่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู
อันนี้เปลือยกองเลยเหรอ
เปลือยกองเลย นี่คือเสียงกันน้อยจริงๆแล้วช่างเช็คปั๊มไม่ค่อยมีใครบอกหรอก
เพราะอะไร
ถ้าอย่างเงี้ยสมมติช่างโหน่งเป็นคนโกงแล้วกัน
เออ
ช่างโหน่งบอกพี่จอดรถให้ผมเลย2 วันเดี๋ยวผมทำให้แล้วช่างโหน่งก็ไม่ต้องถอดปั๊มลือก็ได้ช่างโหน่งถอดน็อตตัวเดียวมาแล้วคิดนะ
อ่า อ่า
4,000 ก็ได้
อ่า
นี่คือง่ายๆเลยนะครับ
อันนี้คือกองเปลือยหายแล้วเหรอ
อันนี้หาย
กลับบ้านเลยอะนะ
เดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกลับบ้านเลยเดี๋ยวซื้อเอ็มให้ขวดหนึ่งพอ
<laughs>
แต่อย่าไปเติมนะน้ำมันหมูมันไม่ดีไม่ใช่น้ำมันหมูหรอกน้ำมันมันดีแต่กระหล่อนที่ใส่มันไม่ดี อ้าว หายไหมหายไหม
หายหายยัง
เมื่อกี้มาแล้วก็บึกกับบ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 ับใช่
หายแล้ว